สวัสดีทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับในวันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม BleachBraveSouls เหมือนเคยนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเจ้าเนมุนะครับคุโรซึจิเนมุจากเทศกาลนะครับซึ่งผมก็ดวงดีเปิดมาได้นะจากในคลิปที่ผมเปิดกาชาไปนะครับ ก็ได้มาค่อนข้างที่จะ เกือบนานแล้วนะครับเกือบจะนานแล้วนะก็ยังไม่ได้รีวิวเลยนะก็ครั้งนี้เราจะมารีวิวเธอกันนะครับผมเคยอวยไว้เยอะนะครับว่าเขาเก่งอย่างนู้นอย่างนี้เราจะมาดูกันว่าเก่งขนาดไหนนะครับ
参ります。
ก็ก่อนจะไปดูในเรื่องของ gameplay เรามาดูในข้อมูลส่วนตัวของเขาก่อนนะครับข้อมูลตัวละครของคุโรซึจิเนมุในเวอร์ชันนี้นะครับเขายังเป็นเผ่ายมทูตเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ เป็นตัวละครสีเขียวนะครับเป็นธาตุสีเขียวเป็นตัวละครตีระยะไกลหรือเรียกว่าตีสีฟ้านั่นเอง เป็นสาย skill นะครับตัวเขาเนี่ยออกแบบมาให้เล่น skill เป็นหลักนะครับแล้วก็เป็นผู้สังหาร Hollow จะตี Hollow แรงขึ้นนะครับคัมภีร์ที่ผมแนะนำเลยอย่างแรกนะครับบอกไปทุกคลิปนะครับถ้าเกิดเป็นสาย SP อันแรกควรที่จะเอาเป็น SP นะครับเอาให้สุดไปเลยถ้าเกิดใครมีเรื่องของคัมภีร์เยอะเนี่ยจะอัพเขาสุดไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเขาเก่งจริงๆนะครับเนมุ ลิงก์ของเขานะครับก็คือลด cooldown skill อยู่ที่ 12% นะก็เป็นเรื่องปกตินะครับยังไม่ถึง 14 นะ 14 นี่จะคือสูงสุดนะครับอุปกรณ์ที่แนะนำก็บวก SP ไปเยอะๆเลยนะครับเพราะว่าเขาเป็นสาย skill ผมก็จะบวก SP ให้หมดเลยนะครับแต่ยาชูกำลังของผม ยังไม่เป็น 30 นะครับยังไม่เป็น 30 ยังเป็น 20 อยู่แต่ก็ใช้แทนได้นะครับส่วนอุปกรณ์พิธีชงชาเนี่ยผมได้มานะครับดวงดีนะครับได้มาแล้วก็เป็นบวกพลังกดดันวิญญาณด้วยนะครับใครไม่มี ที่ชงชาเนี่ยจะใส่เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับเราสามารถปรับเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไม่ว่าจะเป็นตีมุดดินหรือว่า ตาตัวแทนไม่ใช่สิตารองหัวหน้านะครับไอ้นั้นน่ะก็เอามาแทนได้แต่ว่าแนะนำควรเอาออฟ ลองนะครับออฟ2เนี่ย เป็นพลังกดดันวิญญาณให้ได้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ลิงก์ที่ผมแนะนำนะครับก็ลด cooldown ไปเลยนะครับให้เขาได้ออก skill เร็วๆนะครับซึ่งผมจะไม่ได้ใส่ในเรื่องของเพิ่มความแรงของ skill เพราะว่าผมมีเรื่องของน้ำหอมมาเกี่ยวนะครับผมเลยใส่เป็นสีเขียวให้หมดนะครับแล้วมันก็ได้ความแรงมาเพิ่มอยู่แล้วเนาะ ต่อไป คุณสมบัติท่าโจมตีของเขานะครับ ทุก skill เนี่ยมีโอกาสที่ทำให้อีกฝ่ายติดเหน็บชาได้นะครับหรือว่าติดช็อตเนาะถ้าสามารถกดค้างได้นะครับยิ่งชาร์จนานถึงเต็มขั้นเมื่อไหร่เนี่ยจะแรงขึ้นแล้วก็กว้างขึ้นด้วยส่วนถ้าไม่ตายแน่นอนอีกฝ่ายติดช็อต 100% นะครับ skill passive ก็คือไม่ติดแช่แข็งแน่นอน 100% ก็คือเราสามารถไปยืนแช่บ่อน้ำแข็งได้เลยเขาก็ไม่เป็นอะไรนะครับ ability ที่ได้มานะครับก็จะได้เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีปกติแล้วก็ skill นะครับอย่างละ 20 เพิ่มความเสียหายของถ้าไม่ตายขึ้นนะครับอีก 40% นะครับ ทีมปาร์ตี้นะครับเพิ่มความเสียหายของยมทูตสีเขียวด้วยซึ่งเป็น ability ที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าตัวเธอก็เป็นสีเขียวด้วยแล้วก็เป็นยมทูตด้วยนะครับก็บวกเพิ่มไปอีก 20% ไปเลย เพิ่มขอบเขตของ skill อีก 20% เพิ่ม hit skill แล้วเมื่ออีกฝ่ายติดเหน็บชานะครับก็ติดเพิ่มไปอีก 5 วินาทีแล้วก็สามารถเพิ่มโอกาสนะครับที่เป็น hollow เนี่ย hollow สีฟ้าเนี่ยมีโอกาสติดเหน็บชาเพิ่มขึ้นนะครับหลบฉุกเฉินบวก1ก็รวมเป็น2ครั้งนะครับในการหลบของเขาก็ ดูเรื่องข้อมูลกันไปแล้วนะครับเราจะไปดูในเรื่อง gameplay ของเขากัน ต้องบอกก่อนเลยผมไม่เคย เล่นเลยนะครับได้มาเนี่ยยังไม่เคยได้เอาเขาไปลองเล่นเลยนะครับก็นี่จะเป็นครั้งแรกเนาะ ก็เราจะไปลงในเรื่องของดันน้ำหอมนะครับในๆผมก็มีอิชิดะกับเคมปจิอยู่แล้วเนาะก็ใส่ไปด้วยเพื่อเพิ่ม drop น้ำหอมนะครับ ลงไป5ครั้งได้เลย แล้วก็ไม่ใช้ partner นะครับจะไม่ใช้ partner ป่ะ จะมาดูกันนะครับว่าตัวเขาจะเก่งสมคำล่ำลือที่ผมได้พูดไว้หรือเปล่านะครับ ผมดู gameplay แล้วก็เคยทดลองเล่นมาหน่อยหนึ่งนะครับจากที่เขาให้ทดลองฟรีเนี่ย ก็ ใช้ได้เลยนะครับ เก่งเก่งเลยตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ พูดอย่างเดียวไม่เห็นภาพนะครับ <laughs> เราจะมาดูท่าโจมตีปกติของเขาก่อนนะครับ โจมตีดีนะครับนี่เร็วนะครับโจมตีปกติได้เร็ว skill หนึ่ง กว้างและไกลนะครับดูใหม่นะครับ เป็นไง skill เดียวก็เล่นได้นะครับ skill สอง <laughs> ทุก concept นะครับกว้าง ไกลแรงไม่ได้ไกลมากก็จริงแต่ ระยะมันใช้ได้ดูดิ เห็นปะนี่ไกลนะเนี่ยเห็นปะไปโดนแผงนั้นด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูท่า3แบบไม่ชาร์จกันนะครับ แค่นี้ก็เกือบจะเต็มหน้าจอแล้วนะโอ้ เมื่อกี้มองไม่เห็นไอ้ตัวยิงนะเลยโดนตีมา skill หนึ่งเนี่ยมันเป็นแบบเส้นตรงแต่มันไกลอยู่นะครับเมื่อกี้ผมเล็งไปทางไหนวะเนี่ย เก็บเลือดก่อน เดี๋ยวดูใหม่นะครับดู skill หนึ่งใหม่ผมจะยืนอยู่ตรงนี้กัน มันเป็นเส้นตรงที่ไกลนะครับท่าสองก็ กว้างกว่าตาที่เห็นนะครับท่าสามก็กว้างกว่าที่ตาเห็นเหมือนกันนะครับแบบไม่ชาร์จนะเดี๋ยวเราจะลองแบบชาร์จดูนะครับทุกคน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มาดูกันแบบชาร์จนะครับโอเคเต็มขั้นเดี๋ยวดูนะครับ ตรงนี้ยังโดนเนี่ยตรงนี้ยังโดนนะครับคือยิ่งชาร์จยิ่งกว้างยิ่งแรงนะครับเจ๋งมาก นะครับยิ่งท่าหนึ่งเนี่ยหากินได้เลย เห็นไหมท่าหนึ่งนี้เป็นท่าที่แบบหากินได้ง่ายมาก เจ๋งจริงๆนะครับเดี๋ยวมาดูท่าสามใหม่ อือหือ
おやすみ。
<laughs> เนมุนี้เก่งหลายร่างนะครับเก่งหลายร่างเลยเนมุเนี่ย คือ เป็นตัวละครที่ดีหลายร่างมากนะครับเนมุเนี่ย คือเมื่อก่อนเนี่ยเนมุยังไม่ค่อยดีมากนะครับตัวหลังๆเนี่ยที่เขาออกมาดีแบบโอ้โหแต่ละตัวคือเก่ง นะครับเดี๋ยวมาดูถ้าไม่ตายกันความแรงของเขานะครับ
出力開始。50%、80%。充填完了。行きます。
โอเค
おやすみなさい。
ก็ความแรงอยู่ในระดับที่ใช้ได้นะครับไม่แย่ ไม่แย่เลยความแรงของเขา เก่งนะครับเก่งโอเคครั้งแรกผมนึกว่าตรงนี้หมวกนะครับที่แท้เป็นผมของเขานะครับ ตอนที่ผมดูรูปอาร์ต <laughs> เนี่ย มันคือผมนะครับ <laughs> ผมสงสัยมานานแล้วไอ้ตรงเนี้ยอ๋อมันคือผมนะครับผมนึกว่าหมวกหรืออะไรสักอย่าง ก็ เก่ง เก่งขนาดไหนก็ต้องบอกเลยว่าเก่งสุดแล้วในสีเขียวที่สังหารฮอลโลนะครับเก่งจริงๆนะครับเนมุเห็นไหม เล่นง่าย skill ทำระยะออกมาได้เยี่ยมเลยนะครับเยี่ยม
参ります。
เยี่ยมเลยนะครับสำหรับเนมุนะครับในเทศกาลในร่างเวอร์ชันเทศกาลนี้นะครับ
ご命令に従い、頂戴いたします。
ก็ คิไคโซไซตี้นะครับภาคนอกบทคิไคโซไซตี้ก็เก่งจัดเลยนะครับตรงเนี้ย ผมชอบถามใช่ไหมว่ามันคืออะไรครั้งแรกผมนึกว่าหมวก ผมนึกว่าคิ้ว นึกว่าอะไรพวกนี้แต่จริงๆมันคือผมนะครับ <laughs> มันคือผมของเขานะครับเนมุนี่เก่ง เท่าที่ผมสังเกตว่าเก่ง3ร่างนะครับร่างแรกก็คือสีแดง พันปีนะครับพันปีสีแดงอ่ะมีอยู่ร่างหนึ่งนะครับที่เขาใช้หมัดต่อยไอ้ร่างนั้นนะที่ไม้ตายสามารถตายเกิดได้ร่างนั้นก็เก่งนะครับแต่ยังไม่สูงสุดก็จริงแต่มันเก่งเก่งแล้วนะครับร่างนั้นเก่งจัดแล้วนะครับอีกร่างหนึ่งที่เก่งจัดเลยก็ ซัมเมอร์นะครับที่ผมเคยอวยตลอดไอ้ร่างนั้นเก่งนะครับไอ้ชุดว่ายน้ำเนี่ยไอ้ร่างนั้นคือ skill ออกไวมากอ่ะเป็น ถ้าเกิด ให้ผมถ้าเกิดถามผมว่าตัวละครใดที่ skill ออกเร็วระดับต้นๆของเกมผมยกให้เขาอยู่ระดับแรกๆเลยนะเนมุซัมเมอร์ท่า3ของเขาเนี่ยคือมันออกเร็วมากนะครับใครที่อยู่ลีก PVP ต่ำๆนะครับที่แบบยังใช้ตัวละคร skill ได้อะหรือใครที่อยาก test ดูว่า skill ตัวไหนออกเร็วอ่ะคุณก็ลองเอาพวกสาย skill ไปลง PVP ดูนะครับแล้วคุณจะได้คำตอบเลยนะครับว่าตัวละครตัวไหนมัน skill ออกเร็วนะครับเพราะว่าพวก PVP เนี่ยมันเจอหน้ากันอ่ะมันสาดก่อนเลยนะครับไอเนมูตอนนั้นอ่ะตอนที่ผมไต่ rank PVP ตอน เริ่มเล่นแรกๆในเซิร์ฟเอเชียเนี่ย มันก็ยังไม่มีพวกตัวถึกเนาะผมก็เอาพวกตัว skill ไปเนมูเนี่ยมันไม่เคยโดนขัด skill เลยมันออกก่อนชาวบ้านมาตลอด ไอ้ร่างซัมเมอร์นะครับส่วนร่างนี้ skill ไม่ได้ออกเร็วมากก็จริงแต่ ระยะนะครับความแรงความกว้าง จัดว่าเยี่ยมนะครับ เก่ง เป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่เก่งมากนะครับก็ ไม่ได้อวยเยอะเกินไปนะ <laughs> เก่งจริงๆเก่งจริงๆนะเก่งจริงเลยบอกต่อนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับเป็นการรีวิวเนมุนะครับก็ ผมพูดอย่างเดียวอาจจะไม่เห็นภาพนะดูคลิปผมอย่างเดียวอาจจะไม่รู้สึกว่ามันเก่งมากนะต้องลองเล่นเองนะใครที่มีก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับใครที่ไม่มีก็รอมันต่อไปนะครับรอเขากลับมาในแบบร่วมแจมนะครับผมคิดว่าไม่นานหรอกอีก ไม่เกินครึ่งปีอ่ะ หรืออาจจะครึ่งปีเนี่ยเดี๋ยวเขาจะกลับมาให้เราร่วมแจมแหละนะครับสำหรับเนมุเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญขอบคุณมากเลยนะคนที่โดเนทหรือสนับสนุนผมนะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับไว้พบใหม่คลิปหน้านะคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ